ใจน้อมสดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือศาลท่านพันท้ายนรสิงห์นะครับ
แผ่นดินเนี่ยเป็นของพระเจ้าเสือ ข้ารับราชโองการพระเจ้าเสือมาเก็บสวยฝาอากรเข้าหลวง ใครขวางหน้าข้าจะมาหาเป็นเจ็ดชั่วโคตร
กูเนี่ยแหละจะขวางมึง
มีคนจะลอบฆ่ากู แล้วมึงก็คัดท้ายเรือชนกิ่งไม้ ก็เท่ากับช่วยชีวิตกู
ข้าพระพุทธเจ้าขอให้พระองค์ทรงปฏิบัติตามกฎมนเทียนบานพระเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เรากำลังนำเสนออยู่นั้น เป็นที่มาของการทำคุณความดีอันยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์แก่ชนรุ่นต่อไป บุคคลผู้ที่มีคุณูปการต่อชาติ และแผ่นดินเกิด อีกทั้งยังเสียสละต่อมนุษยชาตินั้น มิได้ถูกจำกัดและแบ่งชนชั้นว่าจะเป็นใคร หากแต่ว่าบุคคลผู้นั้น จะได้รับการกราบคารวะ และจารึกไว้ในใจ หรือบนแท่นที่หล่อปั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์ ปรากฏเป็นความสง่าสืบต่อไป มาร่วมกันสร้างคุณความดีและคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เยี่ยงบรรพชนทั้งหลายกันเถอะครับ แล้วคุณ ก็จะเป็นผู้หนึ่ง ที่เสมือนอนุสาวรีย์ ความดีไม่มีสิ้นสุด
ใจน้อมสดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน